สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีหัวใจรักการเกษตรทุกท่านครับคลิปนี้นะครับมาติดตามผลการเลี้ยง ปลาเขียวมรกตนะครับ ปลาแดงบุษราคำแล้วก็ปลาบึกที่โคกหนองนาระยะเวลาการเลี้ยง หก เดือนครับเพื่อนๆครับ ลงเลี้ยงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็ให้ทีมงานนะครับเอาปลาขึ้นมาดูว่าขนาดตัวนะครับปลาหกเดือนนะครับตัวโตหรือเปล่าจะพาเพื่อนๆไปรับชมครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับเป็นปลาที่นะครับนำขึ้นมานะครับ ปลาเขียวมรกต นี่ไซส์ เดี๋ยวดูตัวใหญ่ๆ โอเคครับโอ้โหนี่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 ตัวใหญ่นะฮะนี่โอ้เงี้ยงมีเงี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ เวลาจับต้องจับยังไงฮะ โอ้จับอย่างนี้เนาะ อ่านี่ครับเพื่อนๆครับปลาหกเดือนนะฮะเขียวมรกตครับ ผมเอามาเลี้ยงตั้งแต่ตัวประมาณเท่าเท่านิ้วโป้งนะครับเท่านิ้วโป้งนะฮะ ตอนนี้ก็ใหญ่ครับ อ่าแล้วก็นี่ฮะ ตัวละลดหลั่นลงมา ตัวใหญ่ก็จะใหญ่ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับนี่หกเดือน อ่านี่ครับอันนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่สุดเลย เนี่ยนะครับปลาเขียวมรกตตัวนี้ถือว่าใหญ่มากหกเดือนก็คืออาหาร กินอาหารเก่งนะครับแต่ละตัวนี้ที่ไม่เท่ากันก็เพราะว่าอาหารเราอาจจะไม่เพียงพอ เนี่ยฮะแต่ตัวตัวนี้จะเสมอก็คือประมาณนี้ ตัวใหญ่ก็ก็รุ่นนี้เลยนะครับเขียวมรกต มันมีอีกตัวหนึ่งก็คือ แดงบุษราคำ เป็นปลาพันธุ์ใหม่ ตัวเขาจะออกแดงๆนิดนึงเดี๋ยวอยู่ตรงนี้จะมีหรือเปล่า แดงบุษราคำ เออ อันนี้มีแต่เขียวมรกตนะครับ นี่มีแต่เขียวมรกตหมดเลยครับนี่ กลุ่มนี้นี่เขียวมรกตหมดเลย นะครับ เลี้ยงเดือนตุลาปีหกหกนะครับ ตอนนี้ก็ครบหกเดือนพอดีพอดีครับเพื่อนๆครับก็ขึ้นอยู่กับ การเลี้ยงการให้อาหารโภชนาการนะครับอันนี้ผมก็โภชนาการเราก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับเอาลงเลยครับ เออ อ่าการสังเกตนะครับ เขียวมรกตเนี่ยเขาก็จะ มีแถบด้านบนนี้นะฮะเนี่ยฮะออกเขียวๆเนี่ยครับ เหมือนแก้วมรกตเนี่ยครับ อ่าถ้าเห็นว่าถ้าสังเกตว่าแยกจากปลาบึกยังไงก็ให้ดูตรงนี้เนาะตรงนี้เป็นก้างเนาะ ประมาณนี้ใช่ไหมฮะอ่ะดูตรงนี้เป็นหลักกันแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าปลาบึกมันจะออกดำ ค้ำๆหรือเปล่าหรือหรือขาวๆเปล่า อ่าอันนี้นี่ฮะเป็นสัญลักษณ์ของปลาเขียวมรกตก็จะเน้นออกสี อ่าฮะสีเขียวแยกแยกง่ายๆนะครับอย่างนี้ฮะเพื่อนๆครับ อ่าอันนี้เอาขึ้นมาแล้วก็ เขาก็จะไม่ค่อยทนต่ออันนี้เท่าไหร่เนาะเป็นปลาที่ไม่ค่อยทน พอขึ้นมาปุ๊บนี่ก็ตายนะครับก็ ก็ดูว่านะครับเพื่อนๆครับถ้าจะ จับขึ้นมาดูเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คงจะดูในบ่อถ้าเอาขึ้นมาข้างบนเนี่ยเขาจะ ค่อนข้างที่จะ เนี่ยครับตายเร็ว แต่นี้เราก็นำไปบริโภคก็ผมลงไว้เยอะครับเพื่อนๆครับลงไว้เป็นพันกว่าตัวนะครับ อันนี้ก็สัดส่วนเราขึ้นมาเพื่อจะเอามามาดู ขนาดของไซส์ว่าเราเลี้ยงมาหกเดือนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็อยากจะดูเนื้อครับ อ่าเนื้อเขาบอกว่าเนื้อหวานอร่อยเนาะ <laughs> เนื้อหวานเนื้ออร่อยเนี่ยครับเดี๋ยวลองเอาไป ปรุงนะครับบริโภคดูว่ามันเป็นยังไงมั่งนะครับปลาเขียวมรกต นะครับนี่ก็เลี้ยงในบ่อนี้ครับเพื่อนๆครับ ลงไว้ประมาณพันพันกว่าตัวครับมีเขียวมรกตมีปลาบึก มีแดงบุษราคำให้ทีมงานลองคัดปลาขึ้นมาดูขนาดไซส์นะครับว่าถ้าเราจะเลี้ยงต่อไปเนี่ยมันจะต้องเลี้ยงไปอีกสักกี่เดือนนะครับและปัจจุบันก็คือปลาเรานะครับตัวโตมากน้อยแค่ไหนครับเพื่อนๆครับ ก็มีขนาดเนี่ยฮะปลา เขียวมรกต นะครับเป็นปลาสายพันธุ์ของ หนึ่งเดียวของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นปลาสิทธิบัตรนะครับของ ธนพลฟาร์มปลานะครับ ของธนพลฟาร์มปลานะครับเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ก็ผมนำมาทดลองเลี้ยงดูครับว่าอัตราการโตเขาจะเป็นยังไงนะครับก็ถือว่าพอใจนะครับเพื่อนๆครับ ลงเลี้ยงเอาไว้หกเดือน ก็ไม่ได้ให้อาหารโภชนาการเต็มที่นะครับเป็นการเลี้ยง ผ่านเนี่ยฮะโคกหนองนาของเรา เนี่ยครับ อาหารก็เป็นอาหารธรรมชาติบ้างแล้วก็มีอาหารเสริมบ้างนะครับแต่ถ้าเราเลี้ยงอยากจะทำในเชิงของธุรกิจนะครับที่จะเลี้ยงแล้วก็ ขายจริงๆนะครับก็สามารถที่จะให้ โภชนาการให้อาหารเขาอย่างเต็มที่ ก็ปลาเขียวมรกตมีจุดเด่นที่หากินเก่งครับหากินเก่งแล้วก็ เลี้ยงง่ายนะนะครับก็มีการเลี้ยงง่ายแล้วก็อัตราการโตเร็วมากนะครับถือว่าผมถือว่าโตเร็วนะครับ ได้ขนาดไซส์นี้นะครับระยะระยะเวลาเลี้ยงปล่อยแบบหกเดือนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ